สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Pompeii เป็นหนังความรักที่สร้างมาจากเรื่องจริง เริ่มเรื่องมาก็พบกับเมืองหนึ่ง โดยมีเผ่าเคลติกฮอตกำลังก่อกบฏ ซึ่งทำให้ภายในเมืองไม่มีใครรอด แต่หนึ่งในนั้นมีเด็กน้อยคนหนึ่งหรือก็คือพระเอก เขามีชื่อว่าไมโล เขากำลังแอบทหารเพื่อที่จะได้หลบหนี แต่หลังจากรุ่งเช้าไมโลก็ได้ถูกทหารพบเข้าและนำตัวกลับไปเมือง หลังจากผ่านมา สิบเจ็ด ปีไมโลก็ได้เติบโตขึ้นกลายเป็นหนุ่มรูปหล่อ ซึ่งถูกทหารจับตัวไปเป็นทาส โดยมีทาสอีกหลายคนอยู่ในขบวนด้วย ขณะนั้นรถม้าได้กำลังวิ่งผ่าน โดยมีสาวงามโดยสารอยู่บนรถม้า เธอมีชื่อว่าแคสเซีย ไม่นานม้าที่กำลังวิ่งอยู่ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อไมโลเห็นจึงอาสาไปช่วยม้าตัวนั้น แต่ผู้คุมไมโลก็ห้ามไม่ให้เขาไป แคสเซียเห็นจึงพูดว่าให้เขาเข้ามาช่วยเถอะ ผู้คุมจึงปล่อยให้ไมโลเข้ามาช่วยเหลือม้า เมื่อไมโลเดินมาถึงตัวม้าก็ได้แคสเซียจับไปที่ต้นขา ได้บอกเธอไปว่าเวลาข้าขยับมันจะได้ไม่เจ็บมาก ไม่นานไมโลก็ได้หักคอม้าลงทำให้แคสเซียตกใจ ผู้คุมเลยลากไมโลกลับไปและได้กล่าวขอโทษแคสเซียผู้นั้น พร้อมกับหาม้าตัวใหม่ให้เธอ แคสเซียก็ไม่ได้โกรธอะไรแต่กลับขอบคุณไมโล เพราะการทำแบบนี้เป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้ว เพื่อไม่ให้ม้าเกิดอาการทรมาน ตัดเข้ามาภายในเมือง โดยเมืองนี้เรียกว่าปอมเปอี รถม้าของแคสเซียก็ได้วิ่งมาถึง แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปต่อได้ ไม่นานแคสเซียก็ได้พบกับพ่อและแม่ ตัดฉากมาภายในคุก ชายฉกรรจ์สองคนเข้ามา โดยถามหาชื่อไมโล แต่ไมโลก็ตอบกลับด้วยถ้วยที่อยู่ในมือ หลังจากนั้นชายฉกรรจ์สองคนก็ได้เข้าทำร้ายไมโลทันที ไม่นานไมโลก็ชนะ และมีผู้คุมนามว่าเบลาทอร์เข้ามาห้าม แต่ก็ได้มีพ่อค้าทาสคนหนึ่งเข้ามาต่อว่าเบลาทอร์ว่าทำไมไม่ดูแลทาสดีๆ ถ้าเกิดว่าคนไม่ซื้อขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เบลาทอร์ก็หน้าเสียและได้ไปลงกับไมโล ตัดภาพมาที่ภูเขาไฟลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองปอมเปอี โดยภูเขาไฟลูกนี้สามารถปะทุออกมาได้ทุกเมื่อ ใกล้ๆภูเขาไฟมีแม่น้ำอยู่ตรงตีนเขา โดยมีชายหนุ่มคนหนึ่งควบม้ามาที่ริมแม่น้ำ ขณะนั้นเองม้าที่ขี่อยู่ก็ได้เกิดอาการตกใจและได้วิ่งหนีชายหนุ่มคนนั้นไป ชายหนุ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่แม่น้ำและกำลังเตรียมตัวหนีไป พื้นดินรอบๆน้ำได้แตกออกทำให้ชายหนุ่มตกลงไป ตัดภาพมาที่คุกไมโลได้ลืมตาตื่นขึ้นเพราะเสียงผู้คุมเรียกให้ตื่น เพื่อไปสนามประลอง หลังจากพระเอกมาถึงสนามประลองก็ได้พบกับชายผิวสีที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาศึกครั้งนี้เพื่อความเป็นอิสรภาพ ขณะที่กำลังสู้กันมีชายคนหนึ่งกำลังหยิบมีดขึ้นมา โดยหาโอกาสที่ไมโลกำลังพลาดท่า ชายคนนั้นได้วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเอามีดแทงไปข้างหลังไมโล แต่ชายผิวสีก็ไหวตัวทันและได้ช่วยไมโลไว้ พระเอกที่ได้เห็นมีดตกอยู่จึงเข้าใจทันทีว่าชายผิวสีคนนี้ได้ช่วยเขาไว้ ตัดภาพมาที่งานเลี้ยงแคสเซียกับไมโลก็ได้เจอกัน ทั้งคู่ก็ต่างมองหน้ากันไม่หยุด ไม่นานพ่อแคสเซียก็ได้มาเรียก โดยให้ไปหาแขกคนคนหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินแคสเซียก็หันมองพระเอกไปด้วย ไม่นานแคสเซียก็ได้มาถึง เขาคนนี้คือสวคอวัส ต้องการให้เธอกลับโรมและเป็นภรรยาของเขา แต่แคสเซียปฏิเสธทันทีและได้เดินหนีไป ขณะนั้นเองแผ่นดินก็เกิดการสั่นไหว ทำให้ม้าที่เลี้ยงไว้เกิดอาการตกใจ แคสเซียเห็นจึงได้เรียกให้ไมโลไปกับเธอ แคสเซียขอให้ไมโลช่วยม้า ไม่นานไมโลก็ทำให้ม้าสงบได้ แคสเซียเข้ามาก็ได้พบกับไมโลที่กำลังขี่ม้าอยู่ หลังคุยกันได้สักพัก ไมโลก็ได้ยื่นมือเพื่อเป็นสัญญาณว่าให้เธอหนีไปด้วยกันกับเขา ระหว่างที่หนีไมโลกลับเปลี่ยนใจโดยจะพาเธอกลับไป แต่แคสเซียบอกกับเขาว่าให้เขาหนีไปเถอะ แต่ไมโลที่เป็นห่วงเธอจึงตามเธอกลับไปด้วย หลังจากกลับมาไมโลก็ถูกสวคอวัตกับทหารที่ได้ล้อมจับไว้อยู่แล้ว ทำให้ไมโลไม่สามารถขัดขืนได้ หลังจากที่แคสเซียเจรจากับสวคอวัตเสร็จ พระเอกได้ถูกจับตัวไปลงโทษ โดยการเฆี่ยนหลังสิบห้าที พ่อและแคสเซียที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ได้แต่ยืนดู หลังจากเฆี่ยนหลังครบสิบห้าทีก็ได้หยุดเฆี่ยน พระเอกก็ได้กลับมา และเขาก็ได้คุยกับชายผิวสี ทำให้รู้ว่าชายผิวสีคนนี้ชื่อแอคติคัส ตัดมารุ่งเช้าที่สนามประลอง ตรงกลางสนามประลองมีเสาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ โดยมีโซ่ผูกไว้กับเสา โซ่เหล่านั้นได้ผูกไว้ที่คอพวกเขา เพื่อไม่ให้ไมโลหนีไป ไม่นานสวควัตได้พูดเปิดพิธี หลังจากประกาศศึกเสร็จ พวกไมโลก็ได้เข้าสู้กันอย่างดุเดือด ฝั่งของไมโลและทหารก็ได้ทยอยตาย จนเหลือแค่ไมโลกับแอคติคัส ไมโลได้หยิบหอกขึ้นมาพร้อมกับขว้างไปที่ทหารม้า จนทำให้ทหารม้านั้นหล่นลงมาและเสียชีวิต ไมโลก็ได้ขึ้นขี่ม้า แอคติคัสก็ได้หยิบโซ่ของไมโลไปพันไว้กับเสา และไมโลก็ได้ขี่ม้าวนเป็นวงกลม ทำให้โซ่ที่ผูกไว้กับเสาเกี่ยวทหารล้มลงไปจนหมด ไม่นานทหารก็ได้จับโซ่ของไมโลไว้ทัน แล้วก็ชากไมโลหล่นลงมา ขณะที่ทหารกำลังจะเข้ามาฆ่าไมโล แอคติคัสก็ได้ช่วยไว้ทันพอดี ไม่นานไมโลและแอคติคัสก็สามารถชนะได้ และไมโลก็ได้หยิบธงของโรมขึ้นมา และหักลงกับมือ พร้อมกับขว้างไปทางสวควัตจนทำให้เขาโมโหสุดขีด และได้สั่งให้มองกุลัสคนข้างกายของเขาจับแคสเซียพร้อมกับให้ไปจัดการไมโล ขณะที่ไมโลนั้นได้ต่อสู้กัน แผ่นดินก็ได้เกิดการสั่นไหว จนทำให้สนามประลองพัง ไมโลที่ได้โอกาสจึงพุ่งชนมองกุลัสจนตกลงไปใต้ดิน โดยมีพวกคนเถื่อนที่ถูกขังอยู่ด้วย หลังจากที่หล่นลงมาไมโลก็ได้เข้าต่อสู้ แต่ไมโลนั้นรู้ว่าสู้ไม่ได้ เลยได้เปิดประตูคุกทั้งหมด เพื่อให้นักโทษเข้าตะลุมบอนมองกุลัส จึงทำให้มองกุลัสวิ่งหนี ไมโลและแอคติคัสก็ได้มาที่สนามประลองอีกครั้ง และได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนขอความช่วยเหลือ และเสียงนี้ก็คือแม่ของแคสเซีย และแม่ของแคสเซียก็ได้บอกว่าแคสเซียถูกขังไว้ที่ไหน ไมโลไม่รอช้าได้รีบวิ่งไปทันที ตัดภาพมาที่แคสเซีย ตอนนี้แผ่นดินได้เกิดการสั่นไหว จนทำให้ห้องที่ขังแคสเซียนั้นเกิดการพัง จนทำให้แคสเซียเกือบไม่รอดชีวิต ขณะนั้นเองไมโลก็ได้มาถึงพร้อมกับให้สาวใช้ข้างกายของแคสเซียไปตักน้ำมา ขณะที่สาวใช้กำลังตักบริเวณพื้นที่ที่เธออยู่ก็ได้เกิดการพังทลาย จนทำให้เธอตกลงไป แคสเซียที่เห็นจึงจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกไมโลห้ามไว้ และบอกแคสเซียไปกับเขาที่ท่าเรือ ตัดมาท่าเรือขณะนี้ได้เกิดคลื่นทะเลขนาดใหญ่พัดเข้าชายฝั่ง ทำให้เรือที่ออกไปก่อนหน้านี้พังจนหมด และคลื่นก็ได้เข้ามาในตัวเมือง จนทำให้เมืองเกิดความโกลาหลขนาดใหญ่ แอตติคัสที่กำลังวิ่งหนีพร้อมกับเด็กสาว จนสามารถรอดพ้นคลื่นทะเลสำเร็จ ขณะที่แอตติคัสกำลังไปหาไมโล แต่ก็ได้พบกันโดยบังเอิญ แอตติคัสก็ได้บอกว่าท่าเรือพังแล้วต้องหาทางอื่น ขณะที่กำลังไปเอามาก็ได้เจอกับสวควัตและมองโกลัสที่กำลังเอามา จนทำให้สวควัตจับตัวเธอพร้อมกับควบม้าหนี จึงเหลือมองกุลัสกับทหารเพื่อถ่วงเวลาพวกไมโลไว้ แต่แอตติคัสขออาสาที่จะต่อสู้เองโดยให้ไมโลตามรถม้าไป ไมโลก็ได้ขี่ม้าไล่ตามไป ขณะที่ขี่ม้าทางก็เกิดแตก จึงทำให้การขี่ม้าเต็มไปด้วยอุปสรรค แคสเซียได้หักไม้มาท่อนหนึ่งและใช้ไขกุญแจมือ หลังจากไขได้สำเร็จแคสเซียก็คิดที่จะหยุดรถม้า จึงทำให้สวควัตพลาดท่า ม้าได้เกิดการพลิกคว่ำ ไมโลที่ได้เห็นก็ได้รีบวิ่งมาช่วยแคสเซีย ระหว่างที่ช่วยสวควัตได้ยกดาบและเตรียมที่จะฟัน แต่ก็พลาดทำให้ไมโลหลบได้สำเร็จ ระหว่างสู้กันก็ได้มีเศษหินที่เกิดจากอุกกาบาตตกมาทางพวกเขา แต่ทั้งคู่ก็รอด เมื่อเห็นอย่างนั้นไมโลก็ได้พุ่งชนสวควัตทีเผลอจนทำให้เขาล้มลงไป ขณะนั้นเองแคสเซียได้กุญแจมือไปล็อกสวควัตติดไว้กับเสา ทำให้ขยับตัวไม่ได้ เมื่อเห็นเช่นนั้นไมโลกับแคสเซียก็ได้ขี่ม้าหนี และปล่อยให้สวควัตโดนภูเขาไฟถล่มทับตาย ตัดมาที่แอคติคัส แอคติคัสได้เป็นฝ่ายชนะ จึงได้ตะโกนออกมาว่า ข้าเป็นอิสระและได้ตายอย่างปุถุชน หลังจากนั้นภูเขาไฟก็ถล่มสนามประลองทันที ระหว่างนั้นไมโลและแคสเซียก็ได้ขี่ม้าออกจากเมืองมาจนสำเร็จ แต่หินที่เกิดจากภูเขาไฟหล่นตรงบริเวณพวกเขาจึงทำให้ม้าเกิดพยศขึ้นมา จึงทำให้ทั้งคู่ตกหลังม้า ไมโลได้บอกเธอว่าให้ขี่ม้าหนีไป เพราะม้าไม่สามารถรับน้ำหนักได้สองคน แต่แคสเซียกลับปฏิเสธและยืนกรานว่าจะอยู่กับเขา และแคสเซียได้สั่งให้ม้าหนีไป ไมโลเห็นอย่างนั้นจึงมองหน้าแคสเซีย และบอกแคสเซียให้มองหน้าเขาไม่ต้องไปสนใจสิ่งอื่น จากนั้นทั้งคู่ก็ได้กอดและจูบกัน ขณะนั้นภูเขาไฟก็ได้ถล่มลงมาตรงที่พวกเขายืนกอดกัน และหนังก็จบลง พร้อมกับรูปปั้นที่เป็นการระลึกของพวกเขาทั้งคู่ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน แต่เกิดว่าผมพูดผิดหรือตกหล่นคำไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ See you ครับผม